แต่ผมมารู้สึกตั้งแต่เดือนตุลาที่อ่านไป
ฝั่งนู้น
ลอนดอน
ฝั่งยุโรปมันมีแล้ว
แล้วใช่แล้วผมงงที่ผมเข้าแฮร์รอด แล้วผมงงว่าเขาจัดคริสต์มาสอย่างหนักหน่วงมาก และจัดสวยโลกแตกมากแล้วผมเขาบอกเฮ้ยนี่มันเพิ่งตุลาทำไมมาจัดแล้วแล้วผมก็พูดคำนี้นะ
แต่เท่าที่
why come so early แล้วพนักงานเขาก็ตอบว่า
อ่า
เพราะว่าเขาอยากให้คนช้อปปิ้งและกระตุ้นเศรษฐกิจ
เพราะว่าที่ตามข่าวเห็นฝั่งอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยจะเขาบอกเลยว่าคริสต์มาสมันเหมือนมาตกแต่งแล้วอะคือจะทับลายกับฮาโลวีนแล้วอะ
อืมใช่มาก่อนฮาโลวีนเนี่ยนี่ไงเขาก็เลยบอกว่ามันเลยเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าภาวะ Christmas Creep
อืม
นะครับChristmas Creep เนี่ยจริงๆ เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าช่วงนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งสิ่งเหตุผลหลักของมันจริงๆ
ค่ะ
ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในบรรยากาศแบบคริสต์มาสคนจะช้อปปิ้งล่วงหน้า
อืม
เขาเลยอยากเกิด Christmas Creep เพื่อทำให้คนช้อปปิ้งล่วงหน้าก่อนเทศกาลหนึ่งคือเรื่องของเศรษฐกิจ 2 คือจะได้ปรับแคมเปญโปรโมชั่น
ค่ะ อืม
นะครับอะไรกันต่างๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ คนการทำงานของคนงานอะไรต่างๆ มันก็จะได้กระจายกันไม่ได้ไปซื้อกันหนาแน่นห่อของขวัญกันไม่ทัน
อืม ไม่ต้องก็ไป ไม่ต้องไปกระจุกกันตอนนั้นแต่บรรยากาศของการช้อปปิ้งอ่ะมันก็เลยมันแบบนะ
อืม
สีสันอ่ะมันก็ดูสดใสอ่ะนะคะ
ครับ
ก็ลองติดตามกันต่อไปเพราะในขณะเดียวกันเซ็นทรัลเวิลด์นะจ๊ะ
จ้ะ
ขึ้นแล้วนะจ๊ะ
เห็นจ้ะ
เห็นไหมจ๊ะเพียงแต่อาจจะยังไม่ได้โชว์ว่าอ่ะมาไม่ติดตรงนั้นตรงนี้ทำนู่นนี่นั่นแต่มันเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเตรียมติดไฟนะคะ
เห็นตอนคริสต์มาสจ้ะ Green Morning Show.